สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้างานครับนะ บ้านหนองสนิท ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ติดตั้ง อุปกรณ์นะครับนะจอฮะ เดี๋ยวมาดูครับงานนี้เป็นงานแรกสลับจอ29เมตรนะครับ ก็ผลงานโดย ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับพื้นที่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะพอดีฮะ ก็ว้าวๆแหว่งๆนิดหนึ่งนะแต่จอเอาจอให้ตั้งได้ ครับ ตรงนู้นก็จะแหว่งหน่อยนะจะ มีบ้านมีผล กล้วยเกลยอะไรอย่างเงี้ย ระยะฉายก็จะสั้นหน่อยนะครับ ระยะฉายอาจจะไม่เต็มจอฮะแต่ก็เอาแค่ให้จอตั้งได้ถ้าไม่เต็มจอก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่า พื้นที่มันสั้นนะ ปกติแล้วระยะฉายมันจะต้องประมาณ60เมตรแต่นี่น่าจะได้แค่ประมาณ น่าจะสักแค่40เมตรเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับนะ จอ เพิ่งตามจริงตัดมาตั้งจะฉายตั้งแต่งานก่อนแล้วครับพอดี งานที่แล้วเจ้าภาพเลื่อนสถานที่ก็เลยไม่ได้ลงนะ ครั้งนี้ก็ คงได้ลงนะแต่ไม่รู้ว่า มันจะฉายได้เต็มจอไหมเนี่ยดูระยะฉายมันสั้นมากเลยครับแค่นี้เองฮะ ระยะฉายก็แค่ ประมาณไม่น่าเกิน40เมตรนะครับ อันนี้ฮะ จอใหม่ครับอยู่ในถุงนี้แหละครับนะใช้คนยก ต้อง 6-7 คนนะถึงจะยกได้นะครับนะ อันนี้ทีมงานกำลังติดตั้งระบบอยู่ครับนะ PA ครับ ระบบนะ ต้องถ่ายไกลๆไม่งั้นมันจะดูจอไม่หมดนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากครับ อันนี้เพิ่งจะตั้งได้แค่3ชั้นเองฮะ ครับ โครงจอมันจะ7ชั้นนะครับ อันนี้เพิ่งจะตั้งได้แค่3ชั้นเองครับ ตอนนี้ที่บรรยากาศที่นี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะสายฝนปรอยๆครับ ไม่ตกแรง สนามที่นี่ก็ถือว่ายังไม่แฉะนะ เพราะว่าฝนมันยังไม่แรงครับเป็นสนามหญ้า รถมาก็เป็นร่องเลยนะครับนะดีแต่ไม่ติดนะครับ นะ การวางตู้วางอะไรก็จะ ว่าแหว่งๆนิดหนึ่งครับ จัดตามพื้นที่ฮะ อันนี้เป็นโครงจอครับ จอขนาด29 เมตรนะครับ ซึ่ง การมา ตั้งฉายที่นี่ งานนี้ก็เป็นงานแรกนะครับ จอใหม่ เราเคยมีจอขนาด32 เมตรนะครับ นะ32 เมตรเราก็มีแต่ก็ ผมดูแล้วมันจะใหญ่เวอร์นะครับ แล้วก็ การติดตั้งก็ ลำบากมากครับนะการฉายวันต่อวันนี้จะยากครับแต่จอขนาดประมาณ29 เมตรนี่คือเราสามารถ ตั้งหรือวันต่อวันได้แต่ต้องใช้ทีมงานเยอะหน่อยนะครับ อันนี้กำลัง ติดตั้งครับ นะ ก็เป็นการ ติดตั้งจอขนาด29 เมตรครั้งแรกนะครับ นะแต่ถามว่า เรามีใหญ่กว่านี้เรามีก็คือใหญ่กว่านี้ก็คือ32 เมตรนะครับ32 เมตร ก็ ดูนะฮะพื้นที่ครับก็กำลัง ตั้งกันอยู่ครับเพิ่งจะได้3ชั้นกว่าๆนะครับ รายงานสดนะครับจาก บ้านหนองสนิทครับตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ สุรินทร์ครับอย่าลืมครับวันพรุ่งนี้ครับนะงานคือวันพรุ่งนี้ครับ อากาศก็โอเคฮะวันนี้ เย็นสบายครับอากาศเย็นเลยครับตอนนี้ฮะ สายฝนรินๆครับโปรยปลาย นะสายฝนก็กำลังตกโปรยปลายครับแต่ถ้าได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคครับเราพอใช้ได้ครับ นะ เร็วๆหน่อยเอ้ย ทีมงานวันนี้จัดเต็มครับนะเจ้าภาพบอกว่าเตรียมไว้หลายลังนะ <laughs> ก็ อันนี้กำลังลงตู้อยู่นะครับแผนกขึ้นจอก็ขึ้นนะนี่ดูระดับจอเรามันจะโค้งไม่โค้งเยอะครับนะถ้าจอมันโค้งเยอะมันภาพมันจะมัวข้างๆครับเราก็เอาแบบพอดีพอดีฮะ โค้งประมาณสัก 15 องศานะครับ มันจะค่อยๆโค้งไปครับ อันนี้รายงานสดครับการติดตั้งอุปกรณ์จากบ้านหนองสนิท ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ งานจะมีวันพรุ่งนี้ครับนะงานคือวันพรุ่งนี้ครับ ก็เอาไฟมาใส่เพิ่มอีก กำลังติดตั้ง ระบบอยู่นะครับ อันนี้นำบรรยากาศสดๆมา ก็พื้นที่ก็ <laughs> ยังเป็นห่วงอยู่ถ้าจะฝนตกแรงนี่ดูสิฮะ อาจจะมีการจมนะครับแต่ตอนนี้รถของเรา2เพลาครับ ถ้าเป็นเพลาเดียวนี่จมแน่ เฮ้ยจมแล้วหรือเปล่าวะ เฮ้ยล้อหน้านะระวังนะห้ามนะ2เพลากับ2เพลาเลย จมเหมือนกันครับ อันนี้รถมัน2เพลานะครับแต่ถ้าล้อหน้าจมนี่ เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรถเพลาเดียวนี่ เรียบร้อยอ่ะไปไม่ได้แน่นอนนะครับแต่รถหนัง ไอเอส นี่เป็น2เพลานะครับ ก็ กลับมาจาก บางบ่อสมุทรปราการนะครับ นะ ก็มา เพื่อจัดเต็มให้เจ้าภาพสำหรับงาน บ้านหนองสนิท เพราะว่าทางเจ้าภาพก็ ใจถึงด้วยครับนะสู้ราคา เราก็เลยจัดเต็มให้นะครับ จอขนาด29เมตรนะฮะเป็นจอใหม่ นะจอเราเองก็มีหลายขนาดนะครับ มี14เมตร16เมตร แล้วก็22เมตร24เมตร อันนี้เป็น29เมตรนะตอนแรกจะตัด27เมตรนะครับ เราก็ไหนๆทำแล้วก็เอาให้มันแบบสวยๆเลยฮะ จอของเรานี่ สูงประมาณ7ชั้นแต่ข้างล่างนี่จะเกือบถึงดินเลยนะครับพ้นดินแค่ประมาณคืบกว่าๆนั้นเองนะ อันนี้กำลังติดตั้งอยู่นะครับ น้องเดินเก็บภาพนิ่งหน่อย นะ ได้ขนาดประมาณ กี่ชั้นแล้วเนี่ย3ชั้นทางนู้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นโอ้ยังมีอีกฮะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปด้วยว่าพรุ่งนี้ครับเนี่ย งานที่บ้านหนองสนิทนะครับ บริเวณฉายอยู่ตรงสวนหลังบ้านเจ้าภาพนะครับ นะ ก็สนามก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ฮะ ข้างหลังนี่จะเรียวๆแคบๆนะแต่พื้นที่ตั้งจอโอเคพอได้นะครับระยะฉายก็จะสั้นหน่อย นะแต่อาจจะไม่เต็มจอก็ขออภัยนะครับ นะเราก็อยากโชว์จอใหญ่นะระยะฉายไม่ได้เหมือนครั้งก่อนที่ลงที่วัดจอ 3.2 เมตรนั่นก็ระยะฉายไม่พอครับนะ ก็ มันจะเหลือนิดหน่อยครับเพราะว่าระยะฉายไม่พอมันก็แสง ซูมได้สุดแล้วนะครับ อันนี้กำลังตั้งอยู่นะครับนะเป็น จอขนาด29เมตรนะครับ ก็จอใหญ่ๆเราจะไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าการลงแต่ครั้งก็เหนื่อยนะครับแล้วก็ต้องได้ราคาด้วยเราถึงจะลงนะครับ แต่มางานนี้เจ้าภาพบ้านหนองสนิทนี่จัดเต็มให้สู้ราคานะครับ นะโดยงบประมาณ เยอะเหมือนกันนะก็เราก็จัดให้นะครับ หนัง ไอเอส ก็ไม่ใช่มีแต่แพงครับถูกก็มีครับก็ตามขนาดตามสเปค จอนะ ตู้ลำโพงไฟแสงสีจะเยอะขนาดไหนเราก็จัดตามงบประมาณเจ้าภาพได้ครับ นะ นี่ฮะ ก็อย่าลืมนะครับใครอยู่ใกล้ก็ มาชมนะมาดูกัน กลางคืนวันพรุ่งนี้ผมคิดว่าอาจจะไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่ามาที่บ้านหนองสนิทที่ไร สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่นี่ไม่ค่อยเสถียรนะครับนะ ครั้งก่อนๆที่มาลงก็ไลฟ์สดแล้วก็กระตุกสะดุดนะ มา ครั้งนี้ถ้าท่านอยากจะมาชมของจริงต้องมาเองครับ นะการไลฟ์สดอาจจะไม่ได้ดูแบบสดๆเพราะว่าสัญญาณ เดี๋ยวผมจะขอหยุดการแพร่ภาพเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามชมของจริงนะเพราะว่า อันนี้กว่าจะติดตั้งเสร็จใช้เวลาอีกนานนะครับอันนี้เพิ่งจะได้4ชั้นเองฮะนั่งร้านมัน7ชั้นนะครับนะ โอเคนะครับบ๊ายบายทุกคนครับ